สวัสดีค่ะ ช่องผ้าทอสุโขทัยมาแล้วนะคะ วันนี้ไม่ได้มา อัดขายวิดีโอ วันนี้ไม่ได้มาขายนะคะ วันนี้มาให้ความรู้ เรามาคุยกันเรื่องผ้าหมักโคลนนะคะ ทำไมต้องเป็นผ้าหมักโคลน ผ้าหมักโคลนทำไมคนนิยมกันเยอะนะคะ อย่างตัวนี้นะคะทำไมผ้ามันนุ่มจังเลย เป็นผ้าพันคอนะคะ เป็นผ้าพันคอ เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะทำไมจึงมีความนุ่มพลิ้วๆ อันนี้เอามาจากที่ร้านนะคะ มีหลายขนาด มีหลายแบบนะคะ ผ้าหมักโคลน อันนี้เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ ผ้าคลุมไหล่ ผ้าคลุมไหล่หมักโคลน อันนี้จะเป็นผืนใหญ่นะคะ ผืนใหญ่ก็ความกว้างก็จะอยู่ที่ 27 นิ้ว ความยาวก็จะอยู่ที่ 2 หลาหรือเกือบ 2 เมตรนะคะ อันนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาคุยกันเรื่องผ้าหมักโคลน ทำไมคนนิยมกันเยอะ เพราะว่าผ้าหมักโคลนเนี่ย เอามาทำผ้าคลุมไหล่ผืนเล็กผืนใหญ่ อันนี้ผืนกลาง ผืนกลาง ผืนเล็กเราไม่ค่อยได้ทำขายนะคะ ผืนกลาง ลายผ้าก็จะเป็นเอกลักษณ์เห็นไหมคะ เป็นลายลูกแก้ว ลายลูกแก้ว นี่ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องผ้าหมักโคลน ทำไมต้องผ้าหมักโคลน จะคุยกันว่าตั้งแต่แรกเริ่มกันทีเดียวเลยนะคะ ว่าผ้าหมักโคลนเนี่ยมาจากทางภาคอีสานซะส่วนใหญ่นะคะ ทาง สุโขทัยนี่ไม่ค่อยจะมีนะคะ ก็จะมีการบุกเบิกริเริ่มกันที่ทางภาคอีสาน คือที่มาของเขาอันแรกที่เขาเปรียบเทียบให้ฟังนี่คือ ชาวบ้านไปทอดแหนะคะ การทอดแหก็ต้องใช้แหเป็นเครื่องมือใช่ไหมคะ แหก็คือการเย็บ เส้นด้ายที่เป็นตะข่ายแล้วเหวี่ยงไปนะคะในน้ำนะคะ ตอนซื้อมาแรกๆนี่ก็จะเป็นแหที่เป็น โหดูมันใหญ่มากเลยใช่ไหมคะ ตอนยังไม่ใช้ก็จะมีสีขาว แต่พอเวลาใช้บ่อยๆบ่อยๆ แหก็เขาเรียกว่ามันจะมีความยืดหยุ่น เพราะมันโดนน้ำโดนโคลนบ่อยๆ ทีนี้เขาก็จะมีไอเดียขึ้นมาเป็นภูมิชาวบ้านขึ้นมาว่า ผ้าที่โดนโคลนบ่อยๆ ทำไมต้องมีความยืดหยุ่น ทำไมต้องมีความ ประมาณ เขาเรียกว่า มีน้ำหนักทิ้งตัวนะคะ เส้นด้าย ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เขาก็เลยต้องลองทดลองเอาเส้นด้ายไปหมักโคลนนะคะ เริ่มแรกทีเดียวเลย ก็จะเริ่มเอาเส้นด้ายที่เป็นใยธรรมชาติ เอาไปหมักโคลนที่เรากำจัดวัชพืชไปแล้ว สัก 3-6 ชั่วโมง อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ตากแดดก็ลองเอามาทอเป็นเสื้อผ้าดูก็ ผลปรากฏว่ามันนุ่มขึ้นนะคะแล้ว มันนุ่มขึ้นมันก็เป็นสีโคลนอย่างเดียวเราก็จะมีวิธีการปรับสีโคลนให้มันเป็นสีธรรมชาติให้มากที่สุดนะคะการทำสีธรรมชาติก็เป็นการย้อมผ้าสีธรรมชาติทั่วไปเพียงแต่เพิ่มวิธีการหมักโคลนเข้ามาแค่นั้นเองนะคะทีนี้มาพูดถึงสุโขทัย ตำบลที่ริเริ่มบุกเบิกก็คือตำบล บ้านนาต้นจันนะคะตำบลบ้านตึกนะคะบ้านนาต้นจันนะคะก็เริ่มจากทำผ้าหมักโคลนเป็นหมู่บ้านเล็กๆก่อน ทีนี้พอมีความ นิยมมากขึ้นชาวบ้านในละแวกนั้นหรือชาวบ้านข้างเคียงก็จะเริ่มทอเริ่มหมักโคลนกันเป็นแล้วก็เป็นอาชีพกันมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ การหมักโคลนของเรา แต่ตั้งแต่เริ่มแรกเดิมทีก็อย่างที่บอกนะคะการหาเศษโคลนมา โคลนก็จะมีโคลนหลายรูปแบบนะคะจากดินตรงนี้จากดินตรงนี้แล้วเวลาสีผ้าที่ได้ก็จะแตกต่างกันไปแต่เรามาปรับสีตรงเป็นสีธรรมชาติตรงที่ว่าเราเอาพวกครั่งพวกมะเกลือพวกอะไรมาเป็นสีสันอีกทีหนึ่งกรรมวิธีก็คล้ายๆกับ ย้อมสีธรรมชาติแต่ณปัจจุบันนี้เราจะมีเส้นด้ายที่เป็นเส้นด้ายหมักโคลนเรียบร้อยเป็นเส้นด้ายประดิษฐ์ขึ้นมาเป็นเส้นด้ายเรยอนเป็นหมักโคลนที่เอามาทอแล้วเรามาหมักโคลนอีกทีหนึ่งก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการ กันสีตกบ้างเดี๋ยวนี้จะไม่มีหมักโคลนสีตกนะคะก็จะเป็นณปัจจุบันนี้เลยนะคะ เป็นที่นิยมตอนนี้ก็ ผ้าหมักโคลนทางภาคอีสานกับภาคเหนือหรือภาคที่สุโขทัยที่นิยมกันอยู่เนี่ยจะไม่เหมือนกันตรงที่ว่า ของเรามีเอกลักษณ์ตรงที่เป็นผ้าขิดเป็นผ้าทอของเราอยู่แล้วเราก็เอาเอกลักษณ์ตรงนั้นมาเป็นจุดยืนของเราก็คือเป็นพวกผ้าขิดลายต่างๆอย่างตัวนี้นะคะเป็นผ้าขิดสุโขทัยลายต่างๆที่เราเอามาพัฒนาเพิ่มมูลค่าทางบ้านเรานะคะก็อย่างเป็นพวก ลายต่างๆที่เสนอไปที่ขายตามนั้นไปนะคะอย่างเงี้ยค่ะเป็นลายขิดของทางนี้เลยนะคะมีหลายอย่างนะคะเป็นลายลูกแก้วเป็นลายพิกุลเป็นลายต่างๆอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยอย่างที่เห็นนี่นะคะเป็นลายดอกบัวเนี่ยอย่างเงี้ยก็คือการที่เราทำลายขึ้นมาที่มันมีเอกลักษณ์อยู่แล้วซึ่งเมื่อก่อนนี้เราก็ทออยู่แล้วเป็นลายผ้าแต่เราไม่ได้หมักโคลนนะคะพอเราพัฒนาหมักโคลนได้เราก็เอาเขาเรียกว่าฟืมทอหรือว่าลายทอที่มีอยู่มาพัฒนา ให้เพิ่มมูลค่ามากขึ้นเราจึงมีหลายๆลายนะคะไม่ว่าจะเป็นลาย เขาเรียกลายผักแว่นลายบัวไหล ลายต่างๆลายพิกุลที่ขึ้นชื่อลายดอกแก้วดอกกระถินดอกชมพู่ ต่างๆนะคะลายต่างๆเราก็พัฒนามาเป็นของสุโขทัยซึ่งใช้ณปัจจุบันนี้เลยนะคะสีส่วนใหญ่เราก็จะไม่ตกแล้วเราก็จะเริ่มพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะคะณปัจจุบันนี้เรามีทุกอย่างก็คือมีทั้งผ้าคลุมไหล่ ผ้า ทุกชนิดนะคะแล้วในร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่เราเป็นศูนย์กลางของกลุ่มชาวบ้านที่เขาทอกันมาขายให้กับทางร้านแล้วทางร้านก็เป็นศูนย์จำหน่ายของ พื้นบ้านก็เป็นกลุ่มชุมชนนะคะมีผ้าพันคอมีซิ่นหมักโคลนท่านใดสนใจเป็นพิเศษหรือว่าอยากจะรับไปขายก็ติดต่อมาได้ตาม เบอร์โทรที่ให้ไปในคลิปนี้เลยนะคะ ก็ของเราก็จะที่ขายกันดีๆก็จะมีพวกผ้าคลุมไหล่หมักโคลนนะคะเพราะว่าถ้าเบื่อจากผ้าคลุมไหล่หมักโคลนก็สามารถจะเอาไปตัดเย็บเป็นเสื้อหมักโคลนก็ได้นะคะที่เราขายดีณปัจจุบันนี้เป็นเสื้อหมักโคลนที่นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนะคะแล้วก็ลายผ้าส่วนใหญ่ที่เป็นเสื้อนี่เราจะไม่ค่อยเอาเป็นผ้าขิด เราก็จะเป็นผ้าที่เป็นลายเล็กๆของเขาเลยนะคะจะไม่เป็นตาตาอย่างตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยที่เอามาทำซิ่นแล้วก็ เราก็มาพัฒนาเป็นเสื้อนะคะเป็นเสื้อผ้าหมักโคลนอย่างนี้นะคะลายผ้าที่สวยงามนะคะ ก็ถ้าเบื่อจากผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่เราก็เอา มาเย็บเป็นเสื้อแบบแนวกะเหรี่ยงได้นะคะเป็นสไตล์แบบนี้นะคะก็คือตัวนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะใกล้เข้าพรรษาหรือออกพรรษานะคะคนที่ อยากได้ผ้าคลุมไหล่สีขาวนะคะเรามีนะคะที่ร้าน เราก็มีนะคะเป็นผ้าคลุมไหล่ประมาณนี้หน้ากว้างประมาณ19นิ้วนะคะความยาวก็จะทั่วไป2หลานะคะก็จะประมาณนี้นะคะอันนี้ผืนเดียวกันนะคะราคาเนี้ยก็จะถูกหน่อยนึงราคาก็จะอยู่ที่650นะคะตัวนี้ที่ว่าซื้อกันได้ก็คือตัวนี้นะคะแต่ว่าเราจะมีผืนใหญ่ถามมาได้นะคะที่ร้านมีหลากหลายก็โทรศัพท์มาหรือว่าไลน์ก็เป็นไลน์อัตโนมัติถามได้นะคะเป็นของขวัญของฝากของเรามีหมดเลยนะคะจะเป็นผ้าคลุมไหล่ใหญ่ๆอย่างเงี้ยถ้าเราเบื่อจากผ้าคลุมไหล่เราเอามาทำเป็นพวกเสื้อยาวๆแขนกุดแขนอะไรได้หมดแล้วใส่สบายมากผ้ามันนุ่มผ้านุ่มมากเลยนะคะอันนี้จะเป็นผืนใหญ่ผืนใหญ่อยู่ที่ราคา 1,200 บาทนะคะแต่ถ้าผืนกลางๆเรามีนะคะ ผืนกลางๆก็อยู่ที่650นะคะจะอยู่ประมาณนี้นะคะ650อย่างที่แม่ค้าใส่อยู่ทีนี้ผืนนี้นะคะก็ จะมีเยอะหน่อยสีขาวนะคะท่านใดอยากจะ ซื้อหาให้ คุณแม่คุณยายคุณป้านะคะ ไปงานไม่ใช่ไปงานไปนั่งปฏิบัติธรรมหรือไปวัดนะคะสีขาวเรามีนะคะ แต่มีไม่เยอะนะคะให้ รีบๆหน่อยนะคะสำหรับเข้าพรรษานี้นะคะเป็นผ้าหมักโคลนนุ่มๆนะคะให้ผู้ใหญ่ไว้ไปวัดก็ได้นะคะแบบนี้เลยนะคะผ้าหมักโคลนอันนี้ขนาดกลางนะคะเนี่ย ผืนกลางแต่ผืนเล็กเราไม่ทำแล้วเราก็มีผืนกลางเรียกว่าผืนเล็กก็ได้นะคะผืนใหญ่เนี่ยมันจะเหมาะกับสำหรับห่ม ผืนใหญ่เนี่ยจะเหมาะสำหรับห่มเพราะว่าหน้าเขากว้างแล้วคือ ถ้าเราทอมาเนี่ยเขาเรียกว่าฟืมทอเป็นฟืมตัวซิ่น ตัวซิ่นก็คือตัวนี้ ตรงกลางนะคะตรงกลางของตัวนี้ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เลยตัวซิ่นตรงนี้เลยคือหน้ากว้างเท่าตรงนี้เลยนะคะที่อันนี้มันเป็นซิ่นนะคะแต่ว่าเราทอเนี่ยเราเย็บหัวเย็บล่างเนี่ยค่ะอันนี้คือตรงกลางที่เราเอามาทำเป็นผ้าพันคอนะคะ ถ้าท่านใดสนใจผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่ ถ้าผืนใหญ่ บางคนก็ชอบผืนใหญ่บางคนก็ชอบผืนเล็กคือผืนใหญ่เนี่ยมันห่มได้นะคะมันหน้ากว้างประมาณ27นิ้วแต่ว่าผืนกลางอ่ะผืนกลางที่ตรงเนี้ยหน้ามันก็กว้างประมาณ19นิ้วอันนี้ก็เป็นผืนที่ ไม่เทอะทะไม่ใหญ่จนมากไปนะคะคลุมไหล่ก็ได้หรือพันคอแบบนี้ก็ได้นะคะ มีหลากหลายลายมากเลยแต่ว่าเราไม่ได้นำมาเสนอนะคะ อย่างผ้าคลุมไหล่สีเปลือกมังคุดนี่ผืนใหญ่นะคะแต่ลายมันสวยมากเป็นลายขิดนะคะ อย่างนี้นะคะเป็นเปลือกสีเปลือกมังคุด เราไม่ค่อยได้เอาออกมา เอามาอัดคลิปขายสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามันเยอะ แต่ว่าแต่ละชิ้นมีอย่างละชิ้น2ชิ้นเพราะว่าเป็นงานทอมือนะคะถ้าอยากได้ก็ แอดไลน์มาคุยกันส่วนตัวก็คุยกันได้มีทั้งราคาปลีกและส่งนะคะเป็นผ้าคลุมไหล่พื้นๆอย่างนี้นะคะ เป็นของสุโขทัยเลยเป็นที่นิยมเลยนะคะก็เรา มีหลากหลายเกี่ยวกับผ้าหมักโคลนที่ยังไม่ได้ทำเป็นตัวอะไรเลยนะคะเป็นเสื้อเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าผ้าหมักโคลนหน้ามันจะแคบแล้วเราเอามาตัดเสื้อที่มีแขนยาวๆแขนอะไรไม่ได้เราต้องใช้2ชิ้นถึงจะเอามาตัดได้เพราะฉะนั้น สนนราคาก็จะสูงหน่อยนะคะ คือจริงๆแล้วผ้าหมักโคลนเราเนี่ย สามารถจะพัฒนาไปอย่างอื่นที่เราเอาไปควบคู่กับผ้าพื้นตัวอื่นๆที่ไม่ใช่หมักโคลนก็ได้นะคะอย่างตัวนี้ ตัวนี้เป็นผ้าหมักโคลนที่เป็นผ้าคลุมไหล่แบบนี้นะคะ คือความที่เป็นหน้าแคบ เราก็จะซื้อเขาเรียกว่าผ้า ตรงกลางเนี่ยไม่ใช่หมักโคลน เราเอามาเสริม เอามาเติม เอามาต่อ ให้มันขยายกว้างขึ้น แล้วเราก็เพิ่มมูลค่าขึ้นไปอีกนะคะ ก็จะได้เสื้อกะเหรี่ยงแบบนี้นะคะ เราสามารถทำได้ ประยุกต์ได้นะคะ เพราะว่าผ้าหมักโคลนหน้ามันจะแคบ มันเป็นผ้าทอมือนะคะ ผ้าทอมือเนี่ยคือหน้ากว้างสุดของเราแล้วที่ทอมือคือเนี่ยวางผ้าเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็พุ่งกระสวยไปมา อันนี้คือผ้าทอมือจริงๆเลย ไม่ใช่ผ้าทอโรงงาน เพราะฉะนั้นมันมีความแน่น มันมีความคมชัดของลายดอกนะคะ ดูกันดีๆนะคะ เป็นลายดอกที่เห็นเป็นดอกๆเลย แต่ถ้าเป็นงานโรงงานเนี่ย เราจะมองไม่เห็นลายดอกที่ชัดเจน มันจะออกเบอร์ใหญ่ๆนะคะ อย่างตัวนี้ อันนี้ก็คือเป็น ถ้าทอมือดูไม่ยาก คือมันจะมีความคมชัดของลายดอกนะคะ ของสุโขทัยเรานิยมทอมือ แต่ว่าของเรามันก็ต้องทอช้า เพราะว่ามันเป็นงานทอมือนะคะ แล้วแต่ละชิ้นแต่ละผืนเนี่ยจะไม่เยอะ เป็นงานที่แฮนด์เมดจริงๆนะคะ ถ้าสนใจตัวไหนก็ โทรมาถามได้นะคะ สอบถามกันได้นะคะ ไม่ยากนะคะ โอเค วันนี้ก็ขอคุยกันเรื่องหมักโคลนแค่นี้นะคะ และมีโอกาสก็ลองโทรมานะ โทรมาสอบถามกันได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ